เดี๋ยวผมจะพามาดูระบบกรองน้ำของบ้านสไตล์รีสอร์ทขนาดใหญ่หลังนี้นะครับ ซึ่งในบ้านหลังนี้จะมีร้านกาแฟนะฮะแล้วก็จะมีสวนน้ำตกขนาดใหญ่ด้วย ซึ่งจะมีพื้นที่ที่กว้างมากนะฮะบ้านหลังนี้มีน้ำประปาเหมือนกัน แต่ว่าไม่พอใช้นะฮะเนื่องจากใช้น้ำเยอะนะครับ ก็เลยต้องเจาะบ่อบาดาลใช้เองนะฮะก็ปรากฏว่าน้ำเนี่ยมีหินปูนค่อนข้างสูงนะเกิน 500 ppm ซึ่งในสวนน้ำตกเนี่ยจะใช้น้ำค่อนข้างเยอะมากกว่าอย่างอื่น แล้วก็ถ้าน้ำมีหินปูนมากๆเนี่ยทำให้ต้นไม้ไม่สวยนะบางทีต้นไม้ถึงขนาดตายเลยนะนี่ก็จะเป็นในสวนของเขาซึ่งยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะ กำลังจะเตรียมเปิดนะครับ ทางเราก็เข้ามาแก้ไขปัญหาหินปูนโดยการติดระบบกรองน้ำนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ที่นี่จะแบ่งระบบกรองน้ำออกเป็น 2 ชุดนะชุดแรกก็คือ ที่เห็นด้านหน้านี่คือจะใช้ในส่วนของร้านกาแฟ แล้วก็ในส่วนของ สวนน้ำตกนะฮะแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งคือใช้ในบ้านใน สระว่ายน้ำของเขานะครับ ในชุดนี้ก็คือจะมีปั๊มโซลาร์เซลล์ซึ่งเป็นปั๊มบาดาลนะจะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคานะ ก็จะดึงน้ำขึ้นมาพักในถังพักน้ำนะซึ่งเป็นวงบ่อนะครับ แล้วก็จะมีชุดกรองน้ำที่เป็นระบบล้างสารกรองอัตโนมัติ กรองน้ำแล้วก็เอามาเก็บเป็นน้ำพร้อมใช้นะครับ ส่วนรายละเอียดที่ว่าใช้สารกรองอะไรบ้าง หรือมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาบอกให้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูในชุดที่ 2 ก่อนที่ว่าใช้ในบ้านแล้วก็ใช้ในสระว่ายน้ำซึ่งกรองจุดนี้จะมีถังกรอง 3 ใบ เป็นระบบล้างสารกรองอัตโนมัติ จะมีถังกรองมัลติมีเดีย จะมีถังกรองเรซิน2ถัง ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงรายละเอียดว่ามีอะไรกันบ้างนะ
เดี๋ยวจะพามาดูชุดกรองชุดแรกก่อนนะครับ ที่ใช้ในร้านกาแฟแล้วก็ที่สวนน้ำตก Tropical นะฮะแล้วก็ที่จะใช้ในรีสอร์ทซึ่งจะ ใช้ ปริมาณน้ำที่มากนะฮะถังกรองก็จะเป็นถังขนาด 30คูณ72 นิ้ว 3 ใบนะฮะระบบล้างสารกรองอัตโนมัติทั้ง 3 ใบนะฮะ ถังกรองลูกแรกจะเป็นกรองแบบมัลติมีเดีย คือจะมีพวกแมงกานีสแอนทราไซต์คาร์บอนทั้งหมด 3 ชนิดอยู่ในถังลูกแรกนะฮะส่วนลูกที่ 2 ลูกที่ 3 นี่จะเป็นเรซินนะฮะอย่างที่บอกฮะที่นี่หินปูนเยอะมากนะฮะเกิน 500 ppm ก็เลยใช้เรซิน2ตัวนะฮะเพราะว่าจะได้ไม่มี น้ำจะได้ไม่มีหินปูนไปมีผลกระทบกับ การใช้งานในร้านกาแฟ การใช้งานในสวนน้ำตกนะฮะไม่งั้นจะเป็นคราบสีขาวนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายตั้งแต่ต้นเลยดีกว่านะฮะก็คือน้ำต้นทางเนี่ยจะเป็นน้ำบาดาลอยู่ตรงนี้นะฮะบ่อบาดาล เขาจะใช้ปั๊มบาดาลที่เป็นโซลาร์เซลล์นะฮะซึ่งแผงโซลาร์เซลล์จะอยู่บนหลังคานี้ แผงโซลาร์เซลล์นะฮะ น้ำจะถูกสูบ ขึ้นมาใส่ในถังพัก2ใบนี้นะฮะนี่จะเป็นถังพักน้ำบาดาลนะ แล้วก็จะมีปั๊มตัวนี้นะฮะซึ่งเรากำลังต่อท่อกันอยู่นะฮะ ปั๊มตัวนี้จะเป็นขนาด1แรงม้าเท่านั้นนะฮะ 4-40 นะฮะได้น้ำที่4คิวที่ความสูง 40 เมตรนะฮะตัวนี้1แรงเท่านั้นประหยัดไฟดีครับ เป็น multi-stage ดันน้ำผ่านถังกรอง3ใบนะฮะ3ใบและน้ำที่ผ่านถังกรองก็จะเข้าไปเก็บในแท้งปูน ทั้ง4แท้งด้านหลังก็จะเป็นน้ำเขาเรียกว่าน้ำ soft น้ำพร้อมใช้งานน้ำที่มีหินปูนต่ำนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นถังเกลือถังใส่น้ำเกลือขนาด 1,000 ลิตรนะฮะที่เอามาใช้กับฟื้นฟูสภาพถังกรองเรซิน2ใบนี้นะฮะ อย่างที่บอกถังลูกนี้เป็นขนาด 30x72 นิ้ว ทั้ง3ใบระบบล้างสารกรองอัตโนมัตินะฮะหัวนี้ก็จะเป็นหัวล้างถังมัลติมีเดียส่วน2หัวนี้ก็จะเป็นหัวของถัง เรซินนะฮะซึ่งจะไม่เหมือนกันครับ เราจะมีจุด test น้ำทั้งก่อนเข้าและทางด้านน้ำออกเพื่อที่จะให้ง่ายกับการตรวจสอบนะฮะ ส่วนขั้นตอนในการกรองถังกรองใบแรกก็จะเป็นมัลติมีเดียมัลติมีเดียก็คือใช้สารกรองหลายตัว ก็จะมี แมงกานีสนะฮะแมงกานีสอยู่ด้านล่างเอาไว้กรองพวกสนิมเหล็กพวกแมงกานีสนะฮะ อันที่2ชั้นที่2จะเป็นแอนทราไซต์จะกรองตะกอนที่มีขนาดเล็กนะฮะสารแขวนลอยและด้านบนสุดจะเป็นคาร์บอนนะฮะก็จะไว้กรองสีกรองกลิ่นกรองสารพิษแล้วก็น้ำที่ผ่านจากถังแรก ก็จะ สะอาดและก็คือไม่มีตะกอนจะมาผ่านเรซินทั้ง2ถังนี้นะฮะเรซินก็จะ กรองหินปูนนะฮะกรองความกระด้างหรือที่เรียกว่าค่า hardness นะครับ น้ำที่ออกจาก ทั้ง2ใบนี้ก็จะเป็นน้ำที่หินปูนต่ำ ถึงเราจะเรียกว่าน้ำ soft นะฮะน้ำอ่อนนะฮะ แล้วก็เอาไปเก็บในถังด้านหลังเพื่อจะพร้อมใช้งานต่อไปนะครับ ส่วนแท้งลูกโน้น แท้งเก็บน้ำบาดาล เขาก็จะแยกเอาไว้ใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้รดในสวนอะไรทั้งหมดนะรดน้ำต้นไม้นี่คือต้นไม้ใหญ่นะฮะไม่ใช่ว่าต้นไม้ในสวนน้ำตกนะครับ ต้นไม้ในสวนน้ำตกจะใช้น้ำ soft ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูแท้งฮะ2ใบแรกนี้จะเก็บน้ำบาดาล นะฮะ เอามาใช้ในการกรอง ส่วน4ใบด้านหลังนี้จะเป็นถังเก็บน้ำ soft นะน้ำที่กรองแล้วนะพร้อมใช้งานส่วนทางซ้ายจะเป็นถังพักน้ำบาดาลที่เอาไว้ใช้โดยทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นพวกรดน้ำต้นไม้ใหญ่ในบริเวณรอบๆข้างอะไรพวกนี้นะฮะ ก็จะเป็นน้ำที่ไม่ต้องใช้การกรองนะฮะ ในส่วนตรงนี้ก็ส่วนของปั๊มน้ำนะฮะจะมีปั๊มบาดาล ปั๊ม booster pump ที่อัดน้ำไปใช้ รอบๆบริเวณนะครับ แล้วก็เป็นปั๊มที่จะเอาไปจ่ายในสวนน้ำตกด้านหลังนะครับเราจะพาไปดูในส่วนกรองที่ 2 จะเป็นส่วนกรองของน้ำใช้ในบ้าน ชุดนี้จะเป็นชุดที่2นะฮะที่สำหรับกรองใช้ในบ้านแล้วก็ในสระว่ายน้ำนะฮะ ก็จะใช้เป็นถังกรองทั้งหมด 3 ใบนะครับ ใบแรกก็จะเป็นถังกรองที่เป็นมัลติมีเดียอย่างที่เห็นนะครับ เป็นถังขนาด 24 คูณ 72 นิ้วนะฮะมีแอนทราไซต์มีแมงกานีสมีคาร์บอนนะฮะ น้ำที่ผ่าน ถังกรองลูกแรกถูกส่งมาจากปั๊มตัวนี้นะฮะเหมือนเดิมครับ ปั๊มขนาด 1 แรงม้า multi-stage นะ ประหยัดไฟได้น้ำมากแรงดันสูงนะฮะ อัดน้ำเข้าถังกรองมัลติมีเดียแรกเพื่อกรองตะกอนออกนะครับ แล้วก็ส่งผ่านไปที่ถังที่ 2 และถังที่3นะฮะถังที่ 2 ที่ 3 จะเป็นเรซินนะกรองหินปูนเหมือนเดิมเพราะว่าน้ำก็เป็นน้ำบาดาลจากที่เดียวกันนะฮะ ถังด้านหลังก็จะเป็นขนาด 24คูณ72 นิ้วนะฮะ เรซิน และถังใบนี้จะเป็น 30คูณ72 นิ้วเรซินเหมือนกันนะฮะถังลูกนี้เอามา ทางลูกค้าต้องการเพิ่มเติมเอามาเพิ่มเติมที่หลัง ส่วนถัง 2 ใบนี้ชุดนี้ใช้มา 2 ปีครึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มาเพิ่มเรซิน อีกใบหนึ่งต้องการให้มัน หินปูนมันต่ำมากๆนะฮะ หากท่านไหนมีปัญหาในลักษณะนี้ที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะแก้ไขปัญหา สอบถามเข้ามาได้นะครับ บริษัทบ้านเครื่องกรอง สวัสดีครับ